สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอผมอีกครั้งนะครับกับรายการ thebanktv วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีนะครับ การแก้ปัญหาเกมกระตุก เกมสะดุด เกมไม่ลื่นนะครับ ด้วยโปรแกรม Taskmanager ที่มีมากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา โดยที่ท่านเนี่ยไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับ วิธีเรียก Taskmanager เนี่ยก็ง่ายๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้ท่านมาที่แถบ menu bar นะครับ พิมพ์เข้าไปก็ได้ว่าคำว่า Taskmanager นะครับ คลิกเข้ามาก็จะโผล่หน้านี้ หรือว่าจะกดปุ่ม Control Alternate Delete แล้วก็คลิกคำว่า Taskmanager ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านเลย ทีนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่า Process นะครับ จะเป็นการแสดงว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างที่ทำงานในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราณปัจจุบันนะครับ แต่แถบที่สำคัญเนี่ยให้มาที่คำว่า Detail ตรงนี้นะครับ แล้วจะเห็นว่ามีรายชื่อโปรแกรมนะครับที่กำลังทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอยู่ ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าหลายเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยของท่านและรวมทั้งผมเนี่ย บ่อยครั้งนะครับเรามีหลายโปรแกรม ทีนี้เนี่ยบางโปรแกรมที่เราอาจจะไม่ได้เปิด แต่มันมีการทำงานโดยอัตโนมัติของมันนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียทรัพยากรโดยใช่เหตุนะครับ ยกตัวอย่างเวลาเราอยากจะเล่นเกม หรือว่าอยากจะตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ย เราจะต้องไปเร่งนะครับการจัดอันดับทรัพยากรให้กับโปรแกรมที่เราต้องใช้งาน มันจะได้ลื่นขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ อย่างผมเนี่ยตอนนี้กำลังเล่นเกมAOV นะครับใช้เกม Loop เนี่ยทีนี้เนี่ยมันมีอาการกระตุกกับโหลดช้า ผมก็เลยใช้วิธีดังนี้นะครับ มาที่คำว่า Detail นะครับ แล้วก็มาที่โปรแกรมที่เราต้องการนะครับ คลิกซ้ายก่อน แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วมาคำว่า set priority เมื่อ set priority แล้วเนี่ย อย่างแรกเราจะเห็นมันนะครับ ว่ามันจะเลือกให้เราเป็น normal ให้เราเนี่ยมาที่คำว่า high นะครับ คลิกซ้ายไปเลย แล้วก็จะมีคำว่า มันจะถามว่าเราเนี่ยต้องการจะจัดความลำดับความสำคัญให้เป็น high จริงไหม ให้เรายืนยัน change priority นะครับ แค่นี้ครับเรียบร้อย แล้วก็สามารถเข้าเกมนะครับทำอะไรได้ปกติเลยทุกอย่างนะครับ มันก็จะโหลดเร็วขึ้น เล่นเกมไม่สะดุดนะครับ อย่างผมเนี่ยได้ลองกับเกม PUBG นะครับ ลองกับเกมหลายเกมแล้ว เวลาผมเปิดเกมเนี่ยผมจะใช้วิธีนี้ ซึ่ง frame rate ที่ได้เนี่ยกับการโหลดอะไรต่างๆ มันจะไวขึ้นนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลย ไงก็ลองไปใช้ได้นะครับ ก็เจอกันใหม่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ